หน้าที่ไม่ใช่ตั้งเวรตั้งบอกว่าอันนี้ต้องคนนี้ต้องนำประชุมวันนี้คนนี้ต้องถือธงความจริงการที่เรากำหนดให้ผู้แต่ละคนมีบทบาทในการรับใช้ในคริสตจักรเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีผลต่อเนื่องในการที่เราจะจัดวางความสัมพันธ์ก่อนหลัง ในชีวิตของเรากับการที่เราจะ ปฏิบัติต่อผู้อื่น เราจะต้องมองผู้อื่นปฏิบัติต่อผู้อื่น ถ้าเราเคารพผู้ใหญ่แม่อุ้ย ในครอบครัวฝ่ายร่างกาย เราก็เคารพผู้ใหญ่ ในครอบครัวฝ่ายจิตวิญญาณในลักษณะอย่างเดียวกัน เราจะต้องให้เกียรติเขา ไปปรึกษาเขา เหมือนกับพระคัมภีร์ให้ตัวอย่างไว้พี่น้องจำได้ใช่ไหมเมื่อนางมาเรียตั้งครรภ์ ถ้าไปบอกใครบอกพระเจ้าเป็นพ่อ